เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมกับผมปอมอีกครั้งนะครับกลับมา Escape นะครับวันนี้ คือในในหลายๆคลิปนะหลายคนจะเข้ามาแล้วเห็นว่าผมจะ อ่าพูดถึงเรื่อง shit token ซะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเหรียญหลักๆนะครับผมอย่าง Ada Solana บี ที ซี Ethereum หรือเหรียญอื่นๆนะครับผมส่วนหนึ่งเพราะว่า ผมมองว่าเหรียญพวกนั้นเนี่ยมีคนรีวิวไปแล้ว อย่างที่สองก็คือผมยังไม่ยังไม่รู้สึกว่าผมอยากจะทำในส่วนนั้นนะครับผมเพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ย บางคนจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งในการลงทุนนะอย่างเช่นตัวนี้ ถ้าคุณอยากจะได้เป็นต้นน้ำนะครับผมของตัวเหรียญบางเหรียญนะครับในอนาคต จำเป็นต้องลงทุนนะในบางส่วนนะอย่าง Victory วี อาร์ ที่ เป็น แรกเริ่มที่ออกมานะครับผม คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ all time high ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เข้าไปซื้อตอนแรกนะ ก็ได้ไปนะครับผมก็ว่ากันไป สำหรับคนที่บอกว่าเออจะเข้าซื้อซื้อยังไง ในช่วงเวลานั้นในช่วงกราฟมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันตกไปถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับผม หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ดอลลาร์เนี่ยเดือนเจ็ดอ่ะ ช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ไปซื้อ <laughs> โคตรเซ็งเลย ถ้าซื้อตอนนั้นก็ราคาราวๆสามหมื่นกว่าบาทนะครับผมแต่ตอนนี้ราคาหนึ่งแสนกว่าบาทนะแสนห้านะครับ ถ้าเราจะซื้อแบบขั้นต่ำสุดนะ stake ขั้นต่ำสุดเนี่ยประมาณนั้นนะครับผม สำหรับใครที่ ทำไมถึงจะเป็นอย่างนั้นล่ะ คือมันมี max นะเต็มที่เป็น max ก็มีนะครับผมพันกว่าวันนะ เราซื้อโดยใช้เหรียญอื่นซื้อนะครับอย่าง บี ยู เอส ดี อ่า ยู เอส ดี ที ก็ว่าไปนะครับผมแต่เราจะเป็นต้อง stake ไว้เพื่อให้ให้ได้ tier หนึ่งนะเออไม่ใช่ดีกว่าไม่ใช่ไอ้นี่ต้องเป็น สองพัน tier หนึ่ง ก็จะเป็น เก้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือเรา สามแสน กว่าบาทนะครับผม ก็เข้าใจกันได้นะว่าการลงทุนตรงนี้ค่อนข้างสูงนะซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายๆอันนะครับผมที่สามารถดูได้สำหรับ DAO Maker ที่ผมบอกเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตรวจสอบเขาตรวจสอบได้ลึกนะครับผมและเขาตรวจสอบเยอะมากนะสำหรับการที่ใครจะเข้ามาในตัว audit ของเขานะเพราะเขาตัวเขาเองก็ผ่าน audit เยอะนะครับอย่างเช่นตัว CertiK Hacken Moon Pershing เนี่ย Pershing อย่างเงี้ยซึ่งแต่ละอันเป็นอันที่ระดับระดับโลกหมดเลยนะครับผม มันทำให้เรารู้ว่าโปรเจกต์ที่เขานำเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโปรเจกต์ Foundation ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีการรองรับพอสมควรแล้ว คือ คนไทยส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ย เขาจะเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ขายทิ้งทันทีที่เขาเข้าสู่ตลาดนะครับผมมันจะเป็นระบบอย่างนี้แหละไม่ค่อยมีคนเก็บไว้หรอกนะแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่นะครับประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มโปรเจกต์แนวนี้ในสายต้นน้ำก็มีหลายส่วนนะอย่าง NFT อย่างนี้ก็มีนะครับผมตอนนี้ยังราคาที่ไม่แพงขนาดนั้นนะแต่ ต้องมีคำคำว่าแต่ตัวใหญ่นะ เมื่อคุณจะ stake เหรียญตัวนี้นะครับผมคุณจำเป็นที่ต้อง stake ไว้ถึงเดี๋ยวนะขอดูกันจำไม่ได้ละ สองหมื่น เอ็ม ที บี นะครับผมค่อนข้างเยอะใน tier หนึ่งนะซึ่งไม่ได้หมายความว่ารับประกันว่าคุณจะได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่างนั้นนะครับผมบางทีอาจจะได้น้อยกว่านั้นนะ ในบางตัวนะครับอ่าอย่างเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใน NFT เออไม่ใช่กดผิด ทำไมส่วนใหญ่ผมถึงไม่ค่อยพูดถึงเหรียญต้นน้ำซะส่วนใหญ่เพราะว่า มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวนะบางคนบอกเฮ้ยข้อดีทั้งนั้นแหละ ข้อเสียตรงไหนล่ะ อ่าสองหมื่นเหรียญเท่ากับ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะครับผมคือการลงทุนในแรกเริ่มมันสูงและผมก็ไม่อยากจะให้ทุกคนแบบ ลงทุนเยอะขนาดนั้นช่วงแรกๆผมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูอันจริง ดูหลายเหรียญเกินจนแบบไม่ได้ไม่ได้ดูเหรียญต้นน้ำบางเหรียญนะผมแล้วก็เหรียญที่อ่าเป็น foundation ต้นน้ำนะแทบจะไม่ค่อยได้ดูเลย สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ลองมาดูได้นะเพราะเหรียญที่แบบ ไอ ดี โอ หลายๆเหรียญก็เข้ามาส่วนนี้เยอะนะครับ NFTb ของ Binance ซะเยอะเหมือนกันนะครับผม อ่าแล้วก็ ของ DAO Maker ก็มีนะครับผมจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะผมพยายามจะทยอยเอาออกมาเรื่อยๆนะครับผมไม่อยากจะให้ทุกคนแบบ ตะบี้ตะบันนะครับผมเออโปรดอทโปรดอทสตาร์เตอร์ก็มีนะสำหรับใครที่อยากจะนี่นะ dot starter token เป็นสามเหรียญนะครับผมที่ผมมองว่าเออเป็น ในอนาคตมันก็ยังมันมันก็ยังขึ้นไปอีกในอนาคตนะแต่ ไม่อยากให้ทุกคนแบบ ลงทุนหนักจนเกินไปโดยที่ตัวเองไม่ใช่สายสายนั้นนะครับผมหรืออยากจะเปลี่ยนสายจากการ ลงทุน shitcoin เป็นสายลงทุนเหรียญต้นน้ำก็ได้เหมือนกันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ อยากจะเตือนทุกคนไว้เสมอนะครับผมเพราะผมไม่อยากจะให้ทุกคนแบบลงทุนโดยที่ตัวเองไม่มีไม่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 ทราบนะว่าจะทำอะไรนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าความหวังในการลงทุนคืออะไรนะบางทีเนี่ยเหรียญต้นน้ำอ่ะบางเหรียญเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีมูลค่าขนาดนั้นนะครับ แป๊บนึงนะ อันนี้มันเท่าไหร่วะ รู้สึกจะเป็น สองร้อยห้าสิบอ่าใช่ สองร้อยห้าสิบ ก็ไม่ไม่ถือว่าเยอะหรอกแต่ ก็ไม่น้อยนะครับผมราวๆเกือบสามหมื่นนะ ในช่วงเวลาช่วงเวลานี้มันค่อนข้างที่จะราคาราคาแพงในช่วงแรกๆที่มีคนเข้าไปซื้อเนี่ยก็ ศูนย์จุดสอง นะครับผมไม่ได้ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกซื้อปุ๊บมันได้เยอะอยู่นะแต่ตอนนี้ราคามันขึ้นสูงแล้วนะครับผมการที่มันจะลงไปถึงจุดต่ำสุดได้เนี่ย เวลานี้ผมคาดว่าน่าจะไม่น่าจะไม่ถึงขนาดแล้วล่ะตอนนี้ใครที่จะเข้าไปก็ค่อนข้างที่ต้องดูให้ดีนะครับผมระดับแบบ no cooldown อย่างเงี้ยมันก็มีแบบ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะ สำหรับต่อไปที่มันจะเหลือเอ่อให้ tier ที่มันจะเหลือลดลงลดลงไปเรื่อยๆไหมอาจจะเป็นไปได้นะครับผมสำหรับใครที่จะเข้าในโปรเจกต์ก็ เช็คให้ดีนะ เวลาเวลาการที่คุณจะไอ้นี่เลยนะคือเข้าไปร่วมกับเขาเลยก็ stake เข้าไปเลยนะครับผมเพื่อไอ้นี่เพื่อล็อกไว้นะ หรือคุณจะถือไว้ก็ได้นะครับผมถ้าถือไว้มันก็จะอัปเดตไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรง พอ power เนี่ยใช้เวลาพอสมควรนะครับผม คือไม่ต้อง stake เข้าไปในนี้ได้คือเก็บไว้ในกระเป๋าคุณได้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเรื่องอีกตัวเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาซื้อเข้ามาเช็คเข้ามาหาอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีเหรียญที่เขาใช้ซื้อนะครับเช่น Polygon เอ่ เราเข้าไปดูได้นะครับผมในตัว Whitelist นะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วตัวเหรียญราคาเท่าไหร่นะครับผมมันราคาเหรียญพวกนี้มันจะถูกกว่าในราคาตลาดพอสมควรนะครับผมและ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อคุณมีตัวที่ถือน้อยนะ คุณก็จะ คุณก็จะโอกาสได้น้อยลงนะครับผมอันนี้คือ สี่เปอร์เซ็นต์ มันเป็น จับฉลากนะเป็นเหมือนกับลอตเตอรี่อ่ะซึ่งถ้าดวง <laughs> ไม่อยากใช้คำว่าถ้าดวงไม่ดีก็อาจจะไม่ได้ก็จริงอย่างที่พูดนะครับผมก็อาจจะไม่ได้นะครับสามตัวนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะดำเนินการในเรื่องต้นน้ำนะก็สามารถที่จะทดสอบตัวเองดูได้ทดสอบประสิทธิภาพตัวเองดูได้นะครับผมไม่มีอะไรเสียหายนะเมื่อเปรียบเดี๋ยวขอเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมสำหรับ ตอนที่ราคาที่มันใกล้ใกล้เคียงกันนะ ตอนกราฟ Polkastarter อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะผมไม่ได้ซื้อนะค่อนข้างเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ถ้าตอนนั้นเราซื้อไว้โดยห้าร้อยดอลลาร์ ก็ได้ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมซึ่ง มันก็อยู่ในระดับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะสำหรับใครที่แบบนี้หรือถ้าซื้อไป หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับผมในตอนนั้นก็ถึงเกือบจะถึงระดับแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ แต่นี้ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูเหรียญต้นน้ำหลายๆเหรียญนะก็ดูในอนาคตได้นะครับผมผมจะพยายามเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมแต่โดยส่วนใหญ่ผมก็ ผมไม่ได้ผมพูดนะผมไม่ได้ลงทุนเหรียญต้นน้ำหลายตัวนะบางตัวผมก็ลงทุนไว้แต่ผมก็ไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้ดูนะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเอามาให้ดูเนี่ยคุณก็ต้องไปหาเงินมาเพื่อจะเอามาลงทุนนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นระดับที่ ระดับ the best ของโลกแล้วนะครับผม DAO Maker NFTb แล้วก็ Polkadot Starter นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมรักทุกคนจุ๊บๆ